เออ ไปอยู่ตรงออกซิเจนเยอะๆ หน่อย เออ เริ่มดีขึ้นละ หายใจได้ละ ทรงตัวได้ละ เมื่อกี้อ่อนเพลียหมดเลย ไม่รู้โดดออกจากบ่อตั้งแต่กี่โมง เกือบแข็งแล้วไหมล่ะ อากาศก็เย็นอย่างนี้ โดดออกมาทำไมก็ไม่รู้ นั่นน่ะ ได้ออกซิเจนช่วย โอ้ เออ เออ ดิ้นหน่อยแก ฉันเห็นแกดิ้น เห็นแกนี่ก็ฉันก็โอเคละ เออ เออ ทรงตัวได้ละ ได้ออกซิเจนช่วยไง ออกมาข้างนอกนี่ มาเอาออกซิเจนข้างนอกนี่ ไหนซิ ลองทรงตัวให้ดูหน่อย พลิกตัวให้ดูหน่อย อ่อนเพลียละสิ